ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดสายลุงนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากหน้าผานะครับ ความยาว สิบ เมตรนะครับ ตรงหน้าเรานี่เลยนะครับ แต่น้ำแห้ง เออ ฤดูนี้น้ำแห้งนะครับ ก็ตามฤดูกาลนะครับ แต่ถ้ามีน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูแล้งนะครับ
แม่นละ
โอ้ เรามาเห็นแต่หน้าผาเนี่ยแหละเนาะ อืม น่าจะไหลจากตรงปูลามาแล้วเนาะ น้องเนาะ ฤดูนี้อะไรมันก็แล้งไปหมดละ บรรยากาศรอบข้างมันก็แล้งละ ดูเสียงจักจั่นฮ้องจ้าเลย โอ้ ต้องมาช่วงหน้าฝนนะ ต้องมาช่วงหน้าฝนครับ โอ้ย นี่ พามาดูอะไรเนี่ย หืม อืม ก็น่าเสียดายครับ น่าเสียดาย เขาบ่ฮู้จะว่าใด เพราะว่าฤดู ฤดูนี้มันฤดูแล้งแล้วเนาะ โทษใครก็ไม่ได้นะครับ โอ้ ถ้าฤดูน้ำมาก็น่าจะสวยพอสมควรละครับ ยังมีอีกตาดหนึ่งคือตาดควันเนาะ ตาดควัน อันนี้ตาดสายลุงนะครับ ตาดสายลุง อืม อดเลย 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 แต่ก็อดที่จะถ่ายภาพไว้บ่ได้เพราะว่า เออ อย่างน้อยหน้าแล้งมันก็ดูสวยไปอย่างหนึ่งเนี่ย ถึงแบบมีน้ำตกมันก็ดูสวยไปแหมอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> เออ น่าจะไหลจากตรงนู่นล่ะครับมา มานี่เนาะ ว้าว ไปตาดควันเนาะ ไป ลุยตาดควันต่อเลย ไม่ ไม่มีน้ำตก หน้าแล้ง หน้าแล้ง ตามฤดูกาล เอาไปดูตาดควันอีก ตาดควันนี่ดูเหมือนจะห่างจากที่นี่ประมาณกี่โลไม่แน่ใจ ประมาณซาวกว่าโลเนี่ยเนาะ อืม ว้าว ก็หลังจากที่เราออกจากวัดพุทธเมตตามาเมื่อกี้นะครับ ผมก็พาทุกท่านไปชม เอ่อ น้ำตกตาดสายรุ้งนะครับ ปรากฏว่าน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมายังน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ซึ่งห่างกัน เอ่อ ยี่สิบ กิโลเมตร นั่นก็คือน้ำตกตาดควันนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ต้อง ต้องไปดูนะครับผม บรรยากาศของเส้นทางไปน้ำตกตาดควันก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ แห้งแล้งแล้วเนาะน้องเนาะ โอ้ ลุยเลยเนาะ ไป เดี๋ยว เออ มันไม่มีสัญญาณมือถือแล้วนะครับ จี พี เอส ใช้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องอาศัยถาม อาศัยถามชาวบ้านเอานะครับ ว้าว ยังยัง ที่นี่มันปลูกอะไรกัน มีรถบรรทุกอยู่นะครับเนี่ย เออ สับปะรดเหรอ เออ เขาท่าเลย ปลูกสับปะรด เดี๋ยวก็ ถามชาวบ้านเอาเนาะ หมู่บ้านตัดควัน
เออไม่รู้
เออ โอเค โอเค เดี๋ยวถามชาวบ้านครับ เริ่มเจอหมู่บ้านแล้ว โอ้ย ทางลิง
บ่น่าเลยนะมาจุมาน้อยขึ้นดอย
ตอนนี้อยู่ที่น้ำพุร้อนป่าตึงนะครับ พอดีผมไปดูมาแล้วนะครับ น้ำตก ตาดสายรุ้งนะครับ ไม่มีน้ำเลยสักหยด ก็เปลี่ยนเป้าหมายจากน้ำตกตาดสายรุ้งมาเป็น น้ำพุร้อนป่าตึงก็แล้วกันนะครับ จากน้ำตกกลายเป็นน้ำพุกันบ้างนะครับ น้ำพุร้อนป่าตึงอำเภอแม่จันนะครับ
ไม่ละ
ไปดู น้ำตกตาดสายรุ้ง น้ำตกแห้ง ก็ยังขี่รถเข้าไปดูน้ำตก ตาดควันอยู่เนาะ ปรากฏว่าเส้นทางไปยาก
ก็เลยไม่ไป
ก็เลยไม่ไป
โอ้ยใจเย็นไอ้หมูที่นี้ละ
โอ๊ย อะไรเนี่ย เกี่ยว โอ้โห
กว้างกันเนาะ
ฟังเลย
นี้ละ
พาไปดูน้ำพุร้อนป่าตึงดีกว่า เนาะ วิวงามเลยเนี่ยเนาะ
ขอบใจเอาเลย
อ่ะ
ขอบใจแล้ว
ฮึบอ่าอ่ะกล้องมัน กล้องเขาเรียกว่ากล้อง ห่วยๆหน่อย ไม่ค่อยจะโฟกัสนะ ไปสาวน้อยไป ไปดู
น้ำน้ำก็ชื่นใจ
<laughs> อ่า
เมื่อกี้นี่แห้งขัดเลย
กว้างเลยนะ
เจ้าน้ำตกอ่ะ
กลิ่นหึ่งเลย
โอ้กินไข่ต้ม
<laughs> อันนี้น้ำเย็นอยู่นะ
น่าเย็นจะมีปลาอะไร
โอ้บ่อปลาบ่อปลา
มีปลาอะไร
เอาไป พาว่าแม่พี่น้องมาแอว น้ำพุร้อนป่าตึงดีกว่านะครับ
ดูทางขึ้นเปิ้ล
อ่า เดี๋ยวคลิปเอ่อ น้ำตก ตาดสายรุ้งเดี๋ยวผมจะ เอาลงทิ้งท้ายปิดคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าไปน้ำตกตาดสายรุ้ง ก็ถ่ายคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันไม่ค่อยจะน่าดูนะครับ ก็เลยไม่เอาลงเป็นคลิป ตัวเองนะครับ ก็เอาเป็นเก็บตกทิ้งท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ
เอาปาก
อ่า นี่คืออะไร โอ้ ที่เล่นน้ำแล้วเนาะ นั่น
ไม่แช่เท้า
ที่แช่น้ำเนาะ
นั่นแหละ โอ้ปลาตะเพียน
ไอ้น้ำพุนั้นมันร้อนนะ
ฮ้อนนะกะปุ่นอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนี่เราปลาตะเพียน
เนี่ยนะปลาตะเพียน โอ้ <laughs> โอ้ปลาหลาย โอ้ ปลาอย่างนี้
ปลาตะเพียนขาว
เออ ปลาตะเพียนขาว โอ้มีอันนั้นตัวฮะ
ยัง
เป็นของว่ารูปปั้นน้ำโบยอ่ะ
ไหน
ปุ่นปุ่นปุ่น
อ๋อ
ไปถ่ายรูปปั้นน้ำโบย
น้ำแร่
โอ้ตรงนี้มันมีคือแช่น้ำด้วยเนาะ
แก้ท้าได้นะน้ำแร่อะ
แช่เท้าได้ ระวังน้ำร้อน โอ้พุ่น น้ำพุ อันนี้ฮ้อนกะครับเนี่ย น้ำฮ้อนกะครับเนี่ย ฮ้อน <laughs> โอ้เนี่ยน้ำฮ้อนหมดเลยกันนี่ โอ้ โอ้เนี่ยเป็นหูปน้ำโบยอะเนี่ย
โหเพิ่นซื้อไข่กันที่ไหนอะเนี่ย เพิ่นซื้อไข่กันที่ไหนจ๊ะต้องพูดเลยจ๊ะ
<laughs>
อ๋อ
น้ำพุร้อนธรรมชาติป่าตึงนะ นี่น้ำโบยวิถีชีวิตคนล้านนาว่ะแม่นแล้วฮะน้ำโบยน้ำโบย ซื้อไข่ต้มเหรอเอาป่ะเดี๋ยวไปซื้อไข่ต้มกันป่ะ โอ้นี่น้ำพุ เปลี่ยนจากน้ำตกมาเป็นน้ำพุดีกว่าเนาะ คือเออ น้ำตกมันแห้งครับ ก็คือพูดสดิบดีเลยนะครับว่าจะไปเอ่อ น้ำตกตาดสายรุ้งไปจริงครับแต่ว่าน้ำแห้งนะครับ เออหลังจาก น้ำตกตาดสายรุ้งแห้งผมก็ขับรถ จะไปน้ำตกตาดควันที่ห่างกันที่อยู่ห่างกันยี่สิบกิโลเมตรนะครับ โหทางขึ้นยากครับไปไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนจาก น้ำตกมาเป็นน้ำพุแม่จันแล้วกันนะครับเนี่ย ผ่านไปผ่านมาบ่อยมากนะครับ อ่าครับ ซื้อไข่มาเลยขออภัยในความไม่สะดวก จะทำการ คืนนี้แช่เท้าเหรอ คือสามารถแช่เท้าได้เหรอ คือร้อนเหรอวะ โอ้โหร้อนแต่ครับร้อนร้อนร้อนจริงร้อนจริงแม่พี่น้อง กรุณาอย่าโยนหินลงในบ่อน้ำพุร้อน โอ้นี่ ไม่แน่ใจว่าเราจะขึ้นไปชมด้านบนได้ไหมนะครับแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวท่านใด ขึ้นไปด้านบนเลย นะครับ เราจึงไม่ขึ้นดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นมีนักท่องเที่ยวท่านใดนะ ขึ้นไปเลย น้ำพุร้อนป่าตึงอำเภอแม่จันนะครับ โอเค โอ้ สวยครับ แบล็กกราวเป็นน้ำบวยเลย <laughs> น้ำบวยนี่เป็นภาษาเหนือนะครับ ก็หมายถึงแก้วตักน้ำนั่นแหละนะครับ แก้วตักน้ำมีด้ามนั่นแหละ <sighs> ตรงโน้นน่าจะเป็นร้านค้าครับตรงนั้นเป็นร้านค้านะครับผม ชมบรรยากาศรอบๆเนาะ อืม ไอ้สาวน้อยไปซื้อไข่นะครับไม่รู้จะเอาไปต้มที่บ่อไหน เดี๋ยวไปตามหาสาวน้อยกัน ว่าจะเอาไปต้มที่บ่อไหนนะครับเจอละบ่อต้มไข่นะครับป้ายชี้ไปทางนี้
ได้ไข่มาส่งมา
นะโชว์ไข่หน่อย
ไข่นกกับไข่ไก่
เออ
ไข่เป็ดมาเอา
ป่ะ มาเดินตามหาอยู่นี่
ไข่เป็ดเอ็นดูมัน
เออ บ่อต้มไข่นะครับ คือเราเดินสวนทางเนี่ยเราจะเจอป้ายนะครับ บ่อต้มไข่โอ้นี่ป้ายบนบอกนี่เหรอ ออนเซ็นนี่ บ่อต้มไข่ไปทางนี้ เอ้าก็บ่อที่น้ำพุน้ำใจกะ ต้มไข่มั้งเหรอ
เรื่องพวกตรงนั้น ตรงข้ามที่เขาแช่ผีน่ะเรื่องนี้เนาะ
อืม
ที่มันออกมาแล้วมันหอมๆเลย คุณภาพ
เอาไปไปต้มไข่ก่อนอุณหภูมิแปดสิบห้าองศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่นี่เปิ้นยังบะล้างเหมือน น้ำพุร้อนมาริกาแต่เนาะ ยังมีคนมาอยู่ ย้อนกลับไปแช่ไปต้มไข่ก่อนนะครับ ย้อนกลับไปต้มไข่ก่อนอ้าวบ่อไหนแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่คือมันมันแบบสามารถขึ้นไปดูได้แล้วเนาะ มันพูดมายังไงอะได้
มีเขียนมากเลยดูได้
มันขึ้นไปดูได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
เนี่ยไปตอนเนี้ยน้ำมันจะมีแล้วได้อยู่ ไปได้อยู่ไอ้
เอออยากเห็นว่ามันพูดมายังไงนี่เนี่ย
คุณพูดไปตรงปุ้นไอ้ต้องมาตังที่หมีน้ำ
น่าจะได้เนาะ ก็คือมันร้อนธรรมชาติหรือว่าอย่างใดเนี่ยฮะ เออ มีท่ออยู่ครับเนี่ย บ่แน่ใจครับว่ามันร้อนธรรมชาติหรือ ร้อนทำเองนะ แต่น้ำพุร้อนมาริกาคือเขาร้อนธรรมชาติเลย เขาบ่มีท่อแบบนี้นะครับ ย้อนกลับ <laughs>
แล้วเขาก็คนไทยกับเม้ง
ป้าสาวน้อยไป
เดี๋ยวจะหยอดเหรียญให้พ่อ
ยอดเหรียญสิบบาท แล้วคืออะไรอันนี้มันจะเล่นนะ
เล่นให้ดู
เอามามาหยอดมา มีแต่สิบป่ะ
นี่
เอามา
มันจะเล่นให้ดูอ่ะ
หยอดหยอดเหรียญนะ อ่ะ
ก็ไม่แอวเชียงรายนะกะ
โอ้หยอดเหรียญแล้วเป็นเจนี่
ก็ถึงเมื่อนี่เขาไม่แอวนี่ต้มไข่อ๋อก็ขอกับแอวต้อง
<laughs> ขยับได้เองแล้วเนาะ
แล้วสองก้อนอ่ะแล้วเธอมา
เออ <laughs> เออได้ดูดูดูขยับ
ได้อ่ะ
เออ
ไปไหนก็ ไปไหนอ๋อห้องน้ำ
นี่ครับ
ใหญ่แล้วแต่น้องอ่ะ
เออหยอดเหรียญแล้วขยับได้เองเนาะ
เจ้า สิบบาทโอ้
<laughs> <laughs> เจ๋งดี
รู้จบเลย
เจ๋งดีเจ๋งดี
เจ๋งนะ
ไอ้ตัวป่านี่มาขยับเลย
ไหน
นน
นั่นรู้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 
นี่
นั่นสั่นสั่นอะ
อันนี้ก็เห็นมีอยู่สั่นอยู่
จะสั่นหน้าเดียว
เออ
เฮ้ยน้ำมันยังอะไรมานี่
เอาปะ ปะ
เดี๋ยวดูจบก่อน
มันจะจมอะไรแล้ว หึ
ไปละกะ
เอาละปะ
<laughs> สิบบาทมันยากคือพอหมดเลยแต่
<laughs> เออ
แต่เดี๋ยวจะถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวไปต้มไข่ก่อน
อันนี้อัน อันนี้เป็นต่ำเข้าอยู่นะเนาะมอเตอร์ปั่นมีตั้งหันตัวเดียวนะฮะเนาะ
นั่นน่ะ
เนี่ย มอเตอร์ปั่นมีตัวนี้ตัวเดียวครับ
ไม่ของเข้า
<laughs> เออ เอาปะ
ร้อนร้อน
บ่อที่หนึ่ง อุณหภูมิแปดสิบองศาเซลเซียส
หย่อนลงไปเลยกะ
เอ้านี่คือร้อนธรรมชาติจริงอะเนาะ
นั่นละอ่ะอ่ะหย่อนลงไป
เอาป่ะป่ะป่ะเอาเอาเอาบ่อนี้
บ่ไหน
บ่อนี้ดีกว่า
ขอบคุณกะ
มาดูบ่อนี้ด้วย
แม่ล่ะ
เออ
แล้วก็เฝ้าแต่นะ หายหายนะ
คืนนี้น่าจะร้อนธรรมชาติแล้วเนาะ
เออเอาที่มันฮ้อนๆอ่ะต้ม
ทางขึ้นมันอยู่ทางนี้ครับ เอามามาย้อนไข่ไอ้หนู
อันนั้นบ่อต้มหน่อ
เอาบ่อต้มหน่อไม้เอา
ต้มไข่คือบ่อนั่นแหละ
เอาถ้าเฮามามาเฮาก็บ่รู้แล้วมา
เจ้า
ไปบ่อเดิม
บ่อเดิมเอา ต้มไข่กัน
เอาไป
ต้มอย่างใดอ่ะ
แย่ลงไปเลย
หาอย่างเงี้ย
เอาทำไมไอ้ เนี่ยนะไอ้มือ มือทาย ทายอยู่
โอ้
เออ โชว์พาวหน่อยหนู
มันแตกอะค่ะ
อืม ได้ยัง
อ้าวเขาเจอน้ำย่างได้เนี่ย
ก็ปล่อยมันล่าไว้งั้นแหละ กี่นาทีมันบอกให้กี่นาที
สิบ ถ้ามาตุมกับเจ็ด
สิบนาที เอานี่ไง ระยะเวลาต้มไข่เจ็ดนาที
เออแต่ถ้าเอาซุปอะเอาซุกอะแต่ถ้าแบบออนเซนอะเจ็ดนาที
เอาเอาเอาออนเซนก็ได้เจ็ดนาที เอาวางไว้เลยเดี๋ยวเขาก็เอาไม้เคลียร์ขึ้น
โอ้
เอาแล้วตัวกำแบบนั้นมันก็ เนี่ยกะ
เฮ้ยนี่ก็ไม่ได้ต้มมากะถ้ากำแต่เนี่ย
เออ เออนะเอาเอาเนี่ยเอา ปล่อยลงเลยปล่อยลงเลย เดี๋ยวก็ไม้เคลียร์ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กำลังหาอยู่ อีกเหรอ
เออเออไว้งั้นแหละ เออ
ได้อยู่
อืม
ใจเย็นๆมันร้อน ถ้ามันเป็นน้ำเย็นนี่ปะเนาะ
บรรยากาศดีแต่เนาะ
ดีที่ไหนห้าง
นี่น้ำโบย
เล่นแล้วล่ะ
เล่นแล้วละ
นี่เขาหยอดอีกที
บ่อน้ำพุร้อนป่าตึงนะครับ ให้สาวน้อยต้มไข่ก่อน
ไปแม่สายมาว่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
หัวหน้าเขา
อ่ะ ไป
อันนี้ต้มตรงไหนอ่ะ
หืม
ไข่นกอ่ะ
หย่อนลงเลย หย่อนลงเลย ชั่ว ชั่ว <laughs> แจ่มเบะเลย
ลงว่ะ
รอเจ็ดนาทีเนาะ
เอาสิบนาทีป่ะให้มันสุก
โอเคสิบนาที
ได้น้ำจิ้มมีนี่สองถุง
อืม พามาดูปลาก่อนครับ ระหว่างรอไข่ต้มอยู่เนาะ โอ้ เยอะแยะเลย อุ้ยหลายตัวขนาด ปลาตะเพียนนะครับเปิ้นว่า ดู น่าจะเต็มหนองนี่แล้วนะ อือหือ เป็นปลาทับทิมนี่น่าจะไม่เหลือ <laughs> อืม เฮ้ยนั่งศาลารอไข่พ่อแม่พี่น้อง ไปแกะไข่ตั้งนอกพุ่นดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง
เตรียมเอาไปนั่งแช่น้ำอ่ะ
โอ้ หืม
แช่เท้าหมี
อืม
ถ้าน้องใส่ถุงเท้าเออ
อากาศดีครับ เอาเราไปแกะไข่ด้านนอกแล้วก็จะ กลับบ้านแล้วครับเนาะ ก็มีอยู่เท่านี้เนาะบ่ได้มีอย่างเนาะ
อืม
คือคนมันชอบอะไรที่มันมาจากธรรมชาตินะเนาะบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติอะไรแบบนี้ คือถ้าพูดถึงธรรมชาติจริงๆนะมันก็ต้องเป็นของ อเมริกามากกว่ามั้ง มันก็ เพราะบ่อน้ำพุร้อนอเมริกานี่คือ ของแท้เลยนะกว้างกว่ากว้างนะบ่อใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้ยังบ่อ บ่อไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่เนาะ แต่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มันมีคนดูแลนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ครับ อ๋อไปแกะไข่อีน้อย เอามานั่งแกะไข่กันว่าแม่พี่น้อง โอ้
นึกว่าอ้อมกับแอวตั้งไม่สวยตรงนี้ ออกกันทีนะที่ว่าวิ่งอ่ะ
แอลหลายปอกก็ว่าตั้ง
สุกอยู่เนาะสิบนาทีเนาะ
ตกอยู่
เอ้าทำไมมันบอกค่อยโฟกัสแล้วนี่ จะเป็นไข่บะตุ้มก็ไม่ใช่นี่
โอ้โห
อืม อืม อร่อย <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปน้ำพุร้อนป่าตึงก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ